สวัสดีค่ะ คือเหมือนไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ไปกันครับเธอวันนี้นะคะ เราจะอยู่กันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เราจะนั่งรถไฟนะคะ จากประจวบคีรีขันธ์ไปที่หัวหินกันค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เต็มอิ่มกันแล้วนะคะ กับไปกันครับเธอประจวบคีรีขันธ์เมืองสามอ่าวนะคะ เราก็เทปที่แล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้นั่นแหละอ่ะกดเข้าไปดูกดเข้าไปดู หรือว่าเผลอก็อาจจะรวมกันไม่รู้เพราะยังไม่ได้ตัดนะคะ นะคะ ก็เผลอกดเข้าไปดูกดเข้าไปดูนะคะ แล้วก็เราอยู่ที่สถานีรถไฟประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เราจะไปที่สถานีรถไฟหัวหินค่ะ เราเราได้จองที่พักเอาไว้สองคืนนะคะ อยู่กับน้องลิตเติ้ลค่ะ ไปกันครับเธอ ตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์เท่านี้มาก่อนเลย ตอนนี้คืออินฟลูเอนเซอร์มาก แต่ร้อนมาก เราจะไปที่หัวหินกันค่ะ ตื่นเต้นไหม ฉันตื่นเต้นมาก หลังจากที่ฮิวใจกันที่ประจวบกันแบบ อิ่มหนำสำราญ ชุ่มฉ่ำหัวใจกันแล้วนะคะ ก็เราจะไปที่หัวหินกันค่ะ เป็นไงคะ ถ้าไม่รู้ว่าประจวบเกิดอะไรขึ้น ไปดูเทปประจวบค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ประจวบเหมือนกัน ไปหัวหินกันค่ะ วิถีอินฟลูเอนเซอร์มาก ไปหัวหินกันค่ะ หัวหินเป็นหินมีหอย สนุกมากนะคะ ไปค่ะ รถไฟจะมาตอน สิบเอ็ดโมง ใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงเนี่ย สองชั่วโมงเลยนะเธอ ประมาณสี่ห้าสถานี เราได้จองที่พักไว้สองคืนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอติดต่อคุยกับเจ้าของรถเช่าก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปดิวรถยังไม่ยังไม่ได้ดิวรถเลยมัวแต่นั่งเล่นอยู่ เราจะนอนโรงแรมราคาถูกมากๆกันนะคะ ที่หัวหิน เพราะว่าเราไม่มีตังค์แล้ว หลังจากหลังจากที่นอนโฮสเทลที่ประจวบดีมาก เดี๋ยวไปรีวิว recap ประจวบอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอรถไฟกันค่ะ สถานีรถไฟใหม่ ซึ่งสร้างเสร็จครึ่งหนึ่งอีกอีกครึ่งหนึ่งยังไม่เสร็จ เจอกันค่ะทุกคนระหว่างรอรถไฟมานั่ง recap ที่ประจวบก่อน ดีมากอ่ะ แก คือถ้าฉันมากับผู้ชายนะ ฉันต้องทีผู้ชายเยอะมากอ่ะ ฉันต้องแบบนู่นนี่นั่นอ่ะ แล้วแบบฉันจะไม่ได้ตามตัวเองขนาดเนี้ย อันนี้คือฉันเที่ยวยับมาก แกฉันได้ไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ฉันได้ไป เชื่อไหม ฉันสามารถแบบขี่มอไซค์ไปกินต้มเลือดหมู ตอนเช้าวันนี้ ไปกินต้มเลือดหมูเสร็จ ไปหาข้างแว่น ที่สุดอ่าวประจวบ แล้วก็ขับสุดอ่าวประจวบไปอ่าวน้อย เพื่อไปกินกะเพราปู แล้วก็ขับกลับมาที่ประจวบ เพื่อเข้าโฮสเทล แล้วก็ไปกินไอติมโดยใช้เวลาแปดนาทีในการกินไอติม ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่ทัน แล้วฉันใช้เวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนในการเที่ยวประจวบแบบเที่ยวประจวบแบบฮิตฮิตฮอตฮอตแบบเที่ยวประจวบแบบครบหนึ่งวันหนึ่งคืน แบบชะโงกทัวร์ฉันดีใจมากว่า ฉันเคยฉันเคยชอบเที่ยวแบบเนี้ย ฉันเคยชอบเที่ยวคนเดียว ฉันเคยชอบเที่ยวแบบไปไหนก็ไป ฉันเที่ยวแบบผจญภัยอ่ะ แล้วแบบฉันไม่ทำแบบนี้มานานมาก เพราะว่าเวลาฉันไปเที่ยวกับผู้ชายอ่ะ ฉันต้องถ่ายรูปให้เขา ฉันต้องถ่ายวิดีโอให้เขา ฉันต้องเป็นตากล้องให้เขา ฉันไม่เคยมีคลิปหรือมีรูปเป็นของตัวเองแบบน้อยมากๆอ่ะ ฉันใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงในการถ่ายรูปถ่ายคลิปให้กับผู้ชาย แต่ฉันไม่เคยถ่ายรูปให้กับตัวเองเลย เพราะฉันไม่มีเวลา และฉันก็ต้องแบบว่า อุ้ยผู้ชายจะกินอะไรจะไปไหนจะยังไง ฉันอยากไปผู้ชายไม่ไป ฉันก็ไม่ได้ไป ฉันต้องไปคนเดียวอะไรเงี้ย เพราะฉันนอย แต่ตอนนี้คือ ฉันได้ทำแล้วค่ะ การได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำมันแบบมันสะใจอ่ะ มันแบบว่า เชื่อไหมตอนที่ฉันมาอยู่ประจวบฉันวันแรกฉันดีใจมากว่าแบบสะใจฉันได้มาเที่ยวคนเดียวฉันได้มากินที่ที่ฉันอยากไป ฉันไม่ต้องบอกว่าเธอจะไปแล้วฉันไม่ไปฉันจะฉันจะนอยอะไรแต่คือเชื่อไหมฉันก็ไปฉันจะขับรถสิบกิโลยี่สิบโลไปกลับฉันก็ดีใจมากว่าฉันทำได้อะไรเงี้ยเข้าใจ feel ป่ะแบบว่า ฉันขับรถประมาณสิบสิบกิโลคือไปกลับระหว่างอ่าวมะนาว อ่าวน้อยสองสามรอบ ฉันดีใจมาก แล้วฉันก็ขับไปว่ากอ แล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์คนเดียวอยู่ในพิพิธภัณฑ์คนเดียวฉันดีใจมากแบบสะใจ ได้กิน ได้กินร้านยำร้านเด็ดของประจวบโคตรสะใจ มันทำให้มันทำให้เรารู้ว่า ถ้าเราไม่รักตัวเอง แล้วใครจะมารักเราคะคอนเซปต์ช่องปะดีใจที่ฉันจะเป็น คนสวยคนแรกที่ไปเที่ยวคนเดียว เพราะว่าคือเรามีคือคือพี่สิงห์ของวรรณสิงห์แล้ว แฟนเก่าของมาริยา เรามีมินไอโลมาโลแล้ว เรามีหนังพาไปแล้ว เรามีอาสาพาไปหลงแล้วเรามีอื่นๆอีกมากมาย แต่นี่คือฉันจะเป็นช่องกระเทยที่จะไปเที่ยวคนเดียว รอบโลกไหม ถ้ามีตังค์จะไปรอบโลกอะความฝันคือจะไปฝรั่งเศสค่ะ จะไปเจอพิพิธภัณฑ์ลูฟร์จะไปเจอแม่โมนาค่ะ นี่คือความฝันนะคะว่าทำช่องนี้คือฉันจะไปฝรั่งเศสให้ได้ แต่แต่ตอนนี้คืออยู่ประจวบนะ ฉันจะไปฝรั่งเศสได้ฉันจะต้องเป็นสาวสวยที่ไปเที่ยวคนเดียว และไปกับเธอไม่ไปคนเดียวไปกับเธอ เราจะมีเธอไปด้วย เราจะมีกันและกัน เราจะเป็น friend forever โอเค ไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะ เจอกัน ไป ถ้าถ้าพูดคำว่าไปคืออะไร ไม่รู้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็เลยต้องตัดจบแล้วก็ เออ ไปถ่ายอื่นไป เหนื่อย เพราะว่าฉันน่ะ ฉันเพราะว่าหัวหัวขบวนอ่ะมันมีลมแล้วก็อยู่ตรงนั้น แต่ที่ต้องขึ้นอ่ะมันอยู่ท้ายขบวนเลยค่ะ เลยต้องวิ่งวิ่งวิ่งไปเพราะว่า ตรงนั้นคนน่าจะเยอะเลยเออออกลงตรงนี้แหละอย่างเงี้ย ก็ก็เลยวิ่งจากหัวมาท้ายขบวน แล้วคนก็เยอะมาก ตื่นเต้นอ่ะ สวยมาก รถไฟเลทไปทั้งหมด สามสิบแปดนาที เป็นการนั่ง รถ ชั้นสามพัดลม ครั้งแรกในรอบสิบกว่าปี ตื่นเต้นอยู่นะ แล้วก็มันอิสระมาก ตื่นเต้น บอกแล้ว เลทไปสามสิบแปดนาทีอะนานมาก แต่ทุกคนมาก่อนเวลาฉันเห็นว่าทุกคนที่สถานีมาก่อนเวลา แล้วก็ แกชาวบ้าน มันชาวบ้านมากฉันเห็นว่าสภาพมัน ต่างจากรถไฟแอร์มากๆ ฉันเห็นว่าคนนะเขาสมมติที่นั่งมันหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมฉันเห็นว่าคนนะเขาชอบแบบเอาเท้าไปวางข้างหน้าแบบว่าไม่ให้ใครนั่งอะไรเงี้ยแบบว่าเขาจะนั่งคนเดียวสบายๆคือโอ๊ย ชาวบ้านมากคือแบบโอ๊ย แบบเข้าใจ feel ป้าแบบแบ่งแบ่งกันนั่งหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องแบบว่าเอาเท้ามากันที่ที่นึงลองแบบเนี้ย น้อยอ่ะ อุ้ยไม่ลืมแกฉันลืมซื้อน้ำซื้อขนมอะไรเลยประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงแน่ ลืมอ่ะว่าแต่รีบ ว่าแต่ไปกินไอติมตอแหลรีบลืมลืมเลยอ่ะ ดูไปไปตามทางแล้วกันนะ อีกสองชั่วโมงเจอกันจ้า ชอบที่สุดคือตรงนี้ล่ะ ได้ดูตรงนี้เลย นี่คือทะเลเลย อ้าวชอบ ตรงนี้คือวิวที่ชอบที่สุด ก็ยังไม่ถึงนะคะอีกหลายสถานีอยู่ ตื่นเต้นอ่ะ ที่ของขายเป็น แต่ขบวนข้างหลังอ่ะคือขบวนที่เขาถ่ายรูปลงเว็บ ไม่เอาค่ะ มีของขายด้วยดีจัง ฉันเหมือนคนไม่เคยขึ้นตื่นเต้นมากชีวิต เป็นเรื่องอะไรง่ายๆเนาะ อ่ะวันนี้ได้ครบมากทริปนี้ทริปนี้ได้อะไร ตอนมาประจวบนั่งรถแอร์ของรถไฟตอนประจวบจากสงขลา ไปตอนประจวบ ไปหัวหินเที่ยววันนี้นะคะได้นั่งรถรถไฟชั้นสามแบบรถไฟธรรมดาด้วย แบบ จอดทุกป้ายไปเลยสุดๆนะคะ ก็ตื่นเต้นมาก และเดี๋ยวขากลับเราจะนั่งรถทัวร์กลับโหเดินทางครบทุกครบทุกทุกแบบเลยยกเว้นแค่เครื่องบินจ้ะ ถ้านั่ง เครื่องบินมาลงหัวหินก็คือที่สุดในโลกแล้ว เนี่ยฉันชอบที่แบบทะเลพอดี ทะเล ขอบเป็นทะเลเลยแล้วมันก็แบบบ้านๆคนอ่ะดี ไปดูวิวกันไปเพลินๆประมาณชั่วโมงนึงจ้ะ เย้ ถึงหัวหินแล้วค่ะ Welcome to หัวหิน สวัสดีค่ะ ถึงหัวหินแล้วตอนนี้ตอนบ่ายโมงยี่สิบนาทีค่ะ รถเลทมาครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ สถานีรถไฟใหม่ของหัวหินสวยนะ เราเช่ารถ เช่าเอาไว้ เราเช่ารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้นะคะ ก็คือว่าเช่าตอนที่รถไฟเลทนั่นแหละ ก็เลยนั่งติดต่อ หาไปเลย หัวหินสวยนะรถไฟ คนเยอะเหมือนกัน สถานีหัวหินสวยมาก ใหญ่โต คือใหญ่เหมือน อันนี้เลยค่ะ ใหญ่เหมือนสถานีกลางบางซื่อเลยอ่ะ เย้ Welcome to หัวหินจ้าสภาพแบบไม่ไหวแล้ว อลังการมากใหญ่โต ไปหาป้ายก่อนนะเราจะถ่ายกับป้ายเป็น feel แบบ เป็น feel เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น feel เป็น feel feel อันนี้คือสถานีใหม่ก็จะเยื้องสถานีเก่ามานิดนึงนะคะ ไปเดินหารถเช่าก่อนนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเช่ารถตรงไหน เดี๋ยวหาแป๊บนึง ทริปคือทริปนี้มันจะเดินตากแดด รางรถไฟทั้งวันเลยเหรอ ฮะ ไออยากรู้อ่ะ เย้ทุกคนก็ถึงหัวหินวันนี้ ไม่รู้ไม่รู้จะยังไงบ้างเพราะว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยเพราะว่าสองวันที่อยู่ประจวบคือจะตายแล้ว เที่ยวช่ำๆเรามาถึง หัวหิน original ฉันเคยมา เยี่ยมเยี่ยมแถวๆนี้แหละ หัวหิน original นะ ร้อนเหมือนกัน เฮ้อร้อน หัวหินเจริญมากคึกคักมากไม่ได้มานานมากเลย หัวหิน ไปกันครับเธอหัวหิน ถึงแล้วจ้าหัวหินไปกันค่ะพวกเธอเลยเราจะพาเธอไปเที่ยวหัวหิน แบบ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนเลย ไปกันค่ะหัวหินอุ้ยเงียบมากตรงนี้เพราะว่ามันเป็นสถานีเก่าไปแล้วอะ คลาสสิกนี่แหละลิจะต้องมาตรงนี้ ไปค่ะหารถเช่าก่อนแป๊บนึงนะตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้แป๊บนึงหาก่อน เอาละค่ะได้รถแล้วนะคะเราจะเช่ารถคันนี้สองวัน ไปกันค่ะเราหาที่พักก่อนนะคะเรามา สวัสดีค่ะมาเช็คอินค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เคยค่ะ นี่ค่ะมาเช็คอินที่จองไว้ผ่าน Agoda
ขอบัตรประชาชนด้วยค่ะใช้ชื่อในบัตรประชาชนจอง
ใช่ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนที่พักของเราวันนี้ อืม
วิดีอยู่ ค่ะมารีวิวห้องโดยละเอียดนะคะ ก็คือนี่มีคีย์การ์ด เข้ามาปุ๊บ เข้าแบบนี้เลย นี่ เออสวยอยู่ได้อยู่ในราคาสามร้อยกว่าบาทค่ะ เอาดีๆ ถ้ามาสองคนคือคุ้มมาก แล้วมีตู้แล้วมีนี่ตู้เสื้อผ้าแบบนี้ให้ นะคะ แล้วก็ข้างนอกเปิดไปเป็นระเบียงถ่ายถนนแล้วก็สูบบุหรี่ข้างนอกได้ นะคะ ก็โอ้ยดีเห็นไหม ห้องน้ำห้องใจ ก็มาตรฐานในราคาสามร้อยบาทถือว่า ทำออกมาได้ดีนะคะ เพราะว่า มันก็ ดี เฮ้ยทริปนี้เราไม่ได้นอนโฮเทลแล้ว หน้าต่างเป็นวิวเมือง แต่ก็ค่อนข้างไกลนะคะเอาดูดีๆมีเตียงสองอันนะคะ อุ้ย มีแอร์มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้ มีเสื้อสาดมีนี่มีลายเอ่ย มีน้ำเปล่าเล็กๆนะคะ เหนื่อยมาก เอาดีๆ นะคะ ห้องในราคาสามร้อยกว่าบาท ถ้ามาสองคนคือถูกมาก คุ้มมากถูกมากจริงๆถ้ามาสองคน ถ้ามาสองคนน่ะ คือถูกมาก ราคาสามร้อยกว่าบาท แต่นี่คือมาคนเดียวก็เลยนิดนึง แค่สามร้อยกว่าบาท ขอพักผ่อนแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยว ไปกันต่อ ขอพักแป๊บนึงเหนื่อยมาก ร้อนมาก โคตรร้อน